ครับก็เป็นการเจอกันระหว่างอาโทล่ากับไรทีครับ ครับ
ห้า เจ็ดสองเกตเอ้หนึ่งเกต
ของเกก็โกครับ
วาย
ไว้ตก
สามไปดิ
ห้าไปที่
บอกจริงๆ
เริ่มก่อนโอ้โห เอ้ยได้อยู่แหละลืม ชาร์จจั่ว เอ่อชาร์จจั่วเสร็จปุ๊บจะมาจิต
ตัดมา
อ่าเสิร์ช อาโทร่านี่เสิร์ชไซส์สามไม่เสิร์ชอาโทร่า ไซส์สามที่เราจะเสิร์ชในวันนี้นั่นก็คือ
พี่ตรง
คืออาโทร่าสีแดง
ปี
ซีวีนะก็สู้ผมซีวีไม่ได้นะพีผมนี่สูงกว่า เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ย
เอาสี นั่น
โอ้ยทำเสียงอย่ากวนดิ
ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งอย่างเดียว
ลง เฮ้ยไม่ลงดิ เอ่ออันเนี้ยตัดจั่ว
หายไปเกียร์หนึ่งอ๋อไม่ใช่ผมละ
จั่ว อุ้ย very good เลย ลงครับจ่ายสามเกตนะครับเสร็จเข้าโซ่บอดี้คอครับ เอา เอา อ๋อ สิบเอ็ด พิซึมเข้าโซมีหรือเปล่าวะ ตัวไม่มีไอ้นี่มีพอดี แต่ในเกมหนึ่งครับ หนึ่งสิบเท่าเดิม โซ่ แล้วท่านเฟสทำอะไรหรือเปล่า
มามา
สองคลิก
สองคีเอาจากเท่าไหร่เนี่ย เริ่มงงละ เออสิบเอ็ดอ่ะสองคี อ๋อไงเนี่ยแล้วนึงนะเออนี่นี่นี่ จากสิบเอ็ด เหลือเก้า
อ่านได้เลยครับ
ชาร์จจั่ว เอาลง
อืม
เอาลงสกิลกบุชาร์จจั่ว ยู เอ บี โม่
ไม่ไม่ใช่เบบีก่อนเดี๋ยวก็ชาร์จไปที่อยากได้
นั่นดิลืมไง
ได้ชาร์จได้ได้ชาร์จไอ้ไม่ใช่เรียนไปนี่ อ่ะกลายเป็นสามโวลสี่โวลแล้วอ่ะสี่โวลเท่าเดิม จั่ว
ชาร์จจั่ว
สี่โวลมีสองโวลอยู่ สามเกตอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน มีงูเห่าตัวหนึ่งกำลังต้องตายอ่ะ
แพทเทิร์น นี่เหรอ
ช้าก่อนอ่ะ
อ่ะ
ไปเถอะอ่ะ
เอามือหนึ่ง
เนี่ยเรื่องเชื่อ มาหนึ่งใช่ไหม มาหนึ่ง เลือดมี
เก้า
แปดเจ็ด ห้าสี่โอเค โอเวอร์เทิร์น จ่ายหนึ่งทิ้งหนึ่ง อ่ะยิงสามแต้ม
เหลือหก
แล้วก็พนันเฟส
ยิงสองอ่ะเหลือสี่
เอ่อตัวนี้ชาร์จสามจุดสอง สอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นั่นดิ อันนี้มันเมื่อกี้ต้องชาร์จหนึ่งเกตด้วยโทษโทษโทษ
อ๋อ
แล้วก็จั่วกัน สอง
ใครชาร์จเกตอ่ะอ๋อเทคนี้นะ
ไอเทคเลยแล้วก็พลังเฟสอยู่ใช่ไหมเพื่อนมีสี่
อืม ใช่
แต่สองเกตยิงสี่
ไป
เกมครับ ตัวนี้นะครับอัลลาชนะ
<laughs>